สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม แล้วก็พี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชาพระแท้สามารถแอดไลน์ที่อยู่ทางด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาพี่ๆรับชมกันเนี่ยจะเป็นเหรียญพระไพรีพินาศนะครับผม วัดบวรนิเวศนะครับ ปี 2520 นะครับผม นะครับด้านหน้าก็จะเป็นองค์พระไพรีพินาศนะครับผม ขนาดของเหรียญเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้เทียบกับนิ้วชี้ผมนะครับผม เหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีการจัดสร้างโดย พระสังฆราชนะครับผมพระญาณสังวรพระสังฆราชนะครับ แล้วก็จัดสร้างเททองพุทธาภิเษกที่วัดบวรนิเวศนะครับผม แล้วก็ถือเป็นครั้งแรกด้วยครับที่พระสังฆราชท่าน จัดสร้างพระในรูปแบบของพระไพรีพินาศครับผม ซึ่งในวาระนี้นะครับก็จะมี2แบบก็คือเป็นแบบที่เป็นเหรียญแล้วก็เป็นพระกิ่งนะครับผม นะครับปี 2520 นะครับผม มีการเททองพุทธาภิเษก3วัน3คืนที่โบสถ์วัดบวรนะครับผม พระเกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกเนี่ยก็จะเป็นพระเกจิสายกรุงเทพแล้วก็สายหลวงปู่มั่นนะครับผมเช่นหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อทองอยู่ หลวงปู่ขาวหลวงปู่แหวนหลวงปู่เทศนะครับผมหลวงพ่อทบวัดชนแดนแล้วก็มีท่านอื่นๆด้วยนะครับผม นะครับก็ถือว่าเป็นพิธีพุทธาภิเษกที่ใหญ่ครับผม นี่ครับแล้วก็จำนวนการจัดสร้างที่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับก็จะ 9,999 เหรียญนะครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นประสบการณ์นะครับผมหรือหลายๆท่านเนี่ยจะคุ้นเคยกับเหรียญรุ่นนี้ว่าเป็นเหรียญพระไพรีพินาศรุ่นเขาค้อนะครับผมเพราะว่ามีการนำไปแจก ทหารที่ประจำการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยตามขอบชายแดนนะครับผมแล้วก็ ทหารอารักขานะครับผม นี่ครับแล้วก็เกิดประสบการณ์ก็คือใส่ไปออกสู้รบอย่างเงี้ยครับ ก็มีเรื่องเล่าต่อกันมานะครับว่า เลี่ยมกรอบพลาสติกไว้แต่ว่าถูกยิงแล้วเนี่ยกรอบพระตก แตก แต่ว่าไม่ระคายผิวนะครับผมก็เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ที่เล่าต่อกันมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้ากันก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับจดจำใบหน้านะครับผมของพระไพรีพินาศนะครับ เม็ดเกศาคมชัดนะครับผม ใบหู จมูกตานะครับผมเป็นลักษณะหลับตาอยู่นะครับมีเส้นคอนะครับ แล้วก็มีเส้นประภามณฑลนะครับผมประภามณฑลที่เหมือนพระ25ศตวรรษครับที่เป็นเหมือนเปลวไฟนะครับ แล้วก็จุดสังเกต ตรง เปลวไฟนะครับด้านบนเนี่ยจะมีปลายแหลมเหมือนเข็มนะครับผม ขอบตั้งเป็นสันชัดเจนนะครับประภามณฑลมีมิตินะครับ เป็นแอ่งกระทะลงไปเล็กน้อยแล้วก็มีเส้นสายนะครับผม นะครับบริเวณด้านบนศีรษะนะครับ ปลายด้านบนประภามณฑลเนี่ย จะเป็นปลายแหลมเหมือนเข็มนะครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีเส้นสายนะครับ ดูช่วงบริเวณนี้นะครับ ประภามณฑลด้านบน เป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยนะครับผม ดูประภามณฑลตั้งเป็นสัน มีมิติสวยงามนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นแอ่งกระทะลงไปเล็กน้อยนะครับผม เลื่อนลงมาดูตัวที่ตัวองค์พระนะครับนี่ครับ ล่องแขนลึกๆนะครับผม ลำตัวมีการแกะบล็อกให้เป็นริ้วๆนะครับ นิ้วมือคมชัดนะครับ เม็ดไข่ปลาบริเวณฐานพระเนี่ยกลมนูนเด่น เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม รวมถึงลวดลายที่ฐานพระด้วยนะครับ นี่ครับมีลวดลายสวยงามนะครับผม รายละเอียดอื่นๆนะครับ พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับผม แล้วก็ถึงเหรียญจะขนาดไม่ใหญ่แต่ว่า ขอบตั้งเป็นสันชัดเจนมากครับ นี่ครับ ดูเส้นรัศมีเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับผม ขอบตั้งเป็นสันทั้งสองฝั่งนะครับ พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับผม แล้วก็จะมีเส้นแตกหนึ่งเส้นนะครับ บริเวณทางด้านขวามือของเหรียญนะครับ ขีดตรงลงมาแบบนี้นะครับ มาชน แขนทางด้านขวามือของเรานะครับ หรือว่าซ้ายมือของพระไพลีนะครับผม นี่ครับ มีเส้นแตกหนึ่งเส้นนะครับ ทะแยงลงมานะครับผม มีเส้นสายฝนให้เห็นลางๆนะครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นอักขระนะครับผม พระไพรีพินาศปี 2520 นะครับผม ตัวอักขระคมชัดนะครับ ดูเส้นสาดกระจายด้านหลังนี้จะเห็นชัดเจนครับผม มีผิวไฟแทรกให้เห็นบริเวณตัวอักขระ แล้วก็ตัวอักษรนะครับ ดูครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ พระไพรีพินาศ 2520 นะครับผม ทางด้านขวามือเนี่ยจะมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับ นี่ครับ ทางด้านขวามือเรา เหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยพบเจอครับนานๆที เนื่องจากการจัดสร้างเนี่ย 9,999 เหรียญนะครับ แล้วก็ถูกแจกจ่ายให้กับทหาร ที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับผม นี่ครับ ก็มี แจกจ่ายที่เขาค้อครับ ถึงเป็นที่มาของชื่อรุ่นที่เราคุ้นเคยกันคือรุ่นเขาค้อนะครับสำหรับ Phra Phairi Phinat รุ่นนี้ครับ ปี 20 ถ้าสังเกตบริเวณพื้นเหรียญด้านหลังนะครับ จะเห็นได้ว่ามีริ้ววงเดือนอยู่ที่พื้นเหรียญนะครับ แต่ต้องตะแคงดูนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นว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 นเหมือนก้นหอยเลยครับ บริเวณพื้นเหรียญนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นเส้นวงเดือน โค้งมาจนถึงฝั่งนี้เลยครับ วนเป็นก้นหอยนะครับ ต้องตะแคงให้สะท้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเห็นชัดเจนถ้าสะท้อนแสงนะครับผม ส่วนขอบตัดเนี่ยก็จะเป็นการตัดหยาบนะครับผม แล้วก็ฉีกนะครับ เหรียญจะไม่ได้มีความหนามากนะครับ นี่ครับ จะตัดเป็น บั้งใหญ่ๆร่องใหญ่ๆเหมือนนะครับ แล้วก็ฉีกออกยุ่ยๆนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นประสบการณ์เลยครับ เป็นประสบการณ์ที่ออกรบด้วยครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ตัวองค์พระมีมิติสวยงามนะครับผม ประภามณฑล นี่ครับ สันตั้งคมชัดนะครับ ใบหูใบหน้า ก็ถือว่าได้สภาพเหรียญที่ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ครับสำหรับเหรียญนี้ นี่ครับ สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ Phra Phairi Phinat นะครับผม ปี 2520 นะครับ วัดบวรนิเวศนะครับ หรือเรียกอีกชื่อรุ่นหนึ่งก็คือเป็นชื่อรุ่นเขาค้อนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ปี 2520 นะครับผม พิธีเททองพุทธาภิเษก3วัน3คืนนะครับผมที่วัดบวรครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ